ผมแค่อยากลองเป็นเกย์ดูสักครั้งขอลองดูสักครั้งเถอะนะโอเลเลโอลาลา
ก็ผัวสัตว์ แม่งตลกปะไอเออ
มองได้
เออเรีย
แต่อย่ามองได้
สูบยาบ้า
แต่อย่าคุย
เจ้าบ่รักข่อยข่อยสิสูบยาบ้าเจ้าบ่รักข่อยข่อยสิสูบยาบ้า
ไอ้ไม่อยากขึ้นมาแล้ว บากาผีบ้า บากาผีบ้า
ฮอหุ่มลุ่ม
คุณฮานดูดม้าไหมคุณฮานดูดคุณฮานดูดม้าได้เลยอ่ะ
ฮอหุ่มลุ่ม ฮอหุ่มลุ่มเอาฮอหุ่มลุ่ม
เห็นคุย
ฮานดูดม้าไอ้เหี้ยไอ้ขวัญ
คุณซินคุณซินคุณซิน เดี๋ยวอีกสองสามวันอะคุณเตรียมดูในช่องผมได้เลยเฮีย <laughs>
วิ่งตอนเล็ด เดี๋ยว
โอ้
อะไร
เอ้า
เอ้าอะไรอะไรวะคุณเริ่มงงละ
คุณฮานเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ครัวผีบ้าของหมักโจ๊กเกอร์
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึง มึงเจอกูไอ้สัส
เดี๋ยวมึงจะโกยเฮียเดี๋ยวมึงจะโก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเจอกูไอ้สัส
เดี๋ยวมึงจะโกเดี๋ยวมึงจะโกไอสัตว์เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวมึงเจอกู
มึงจะโกนะไอเฮีย
เจอกูไอ้สัสโดนลากหัวแน่เจอกู
อะไรเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะโกเดี๋ยวมึงจะโกไอสัตว์เดี๋ยวมึงจะโก
เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูไอ้สัส
โอ้
แม่ไอสัตว์เดี๋ยวมึงจะโก
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูลากหัวไอ้สัส เจอกูลากหัวไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
เงียบๆดิ เงียบๆดิ เงียบๆดิ
เดี๋ยวมึงโอ้ย
เฮ้ย เงียบๆดิเงียบๆดิเงียบๆเงียบๆดิเงียบๆดิ
ไอ้เหี้ย นี่กูมานั่งฟังอะไรอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูไอ้เหี้ยคุณซินเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมใส่ พี เอ็น จี ทำหน้าทำหน้าแบบงงให้เหี้ย โอ้ย โอ้
เดี๋ยว มึงเงียบ
ตาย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 
ไอ้เหี้ยกู
โอ้
เออ
จะอ้วกสัตว์
โอ้ โอ้ยเหี้ย
กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้ขวานคุณสปอยโอซินนะ
เอาสิ
บอกแล้วว่าคุณยายเขาดูดม้าไอ้เหี้ย
ไม่
ลาบูลา
ลา กูสัตว์
โอ้โห
บูลา จะแย่งกูหาแม่มึงไอ้สัตว์กูจะร้องเลยเหี้ย มึงจะแย่งกูทำไม มึงจะแย่งกูทำไม
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก่อนที่เราสอนรู้ไอ้สัตว์
ลาบูลาบู
ลาบูลาเฮ้ยมึงเลิกดิมึงเลิกของกูดี
ลาบูสัตว์
คุณฮารู้ไหมคะว่ายาเสพติดนี่ผลกระทบของยาเสพติดนี้ยาเสพติดเป็นเออ
อ่า ไอไอไอ
ที่พวกคนที่ดื่มเออ
เขาฟังที่ไหน
โอ้
กระตุ้น
โ
ไอ
ประสาท
ไอ
ห
ให้เกิดความเพลียอยู่ตลอดเวลาที่ไม่มีผู้เสพมีอาการคึกคักอารมณ์ดีพูดมากดูกระตือรือร้น
มีบอย ไอมีบอ ไอมีบอไอ อ๋อ
หลุดวงโคจร หลุดวงโคจร
ไหนที่
เขาไม่ได้
แตก
เขาไม่ได้อยู่เกตเวย์เดียวกับเราแล้วลูกเอ้ย
มึงคนอื่น
ไปกับฉันเราไปด้วยกัน ที่นี่ไม่มีถ้าจะไปเกาะแคนดี้ที่อยู่นี่ที่นี่ดีกว่าที่นี่ไม่มียาไอไม่มีน้ำท่อม
โอ้
จำไม่ได้แล้วมาร้องไง
แปลกใจเลยถ้าแม่งอนาคตไม่จะโดนมหาลัยที่แม่งสมัครไล่ออก
ไอมีบอไอไอมีบอไอมีบอไอมีบอโอ้
อ๋อ
ลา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 
โอ้ยกู คุณน้าไม่เป็นทายาเสพติดไปแล้วอะ
กูบอกแล้วอะคุณทานต้องดูยา
ไอ้ ไอ้ดาวธรรมนานี่ เราช่วยคนยิมบานใจตังอาราบานนะโอ้ยนะ โอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยแม่บานใจตังอาราบานนี่โอ้ยก็ดอโจเซนนะซีไซจะแกแต่ว่าเงบเลยนะ โอ้ยนะซีไซจะแกแต่ว่าธรรมนาไปเห็ดบานานะแม่บานใจตังอาราบานนะโอ้ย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 
โลกใบนี้ไม่มีคำว่าใจดีแล้วล่ะปะเชื่อหนูไหม
ฉันจะเย็ดฉันจะเย็ดตูดผู้ชายทุกคนไม่ใช่
นั่นแหละ
เออก็จริงว่ะ
เออ
อันนี้ผมสนับสนุนความคิดคุณขวัญว่ะ
จริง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 
แต่ว่าคุณมีนี่เอ้ยไม่คุณฮานี่ชอบคุณมีเว้ยแต่เขาไม่กล้าบอกใช่ไหมล่ะ
อืม เฮ้ย
อะไร
คุยมึง
กูมาทำ
อะไร อะไร
ขอโทษขอโทษขอโทษนึกว่าไอ้กิมขอโทษขอโทษขอโทษผิดคนผิดคนเข้าใจผิดเข้าใจผิด ขอโทษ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 ไม่ตั้งใจ
รู้ไหมคุณฮาไม่น่ากล้าด่ามึงหรอก
ขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจผิดคนนึกว่าไอ้กิม
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงจะโดนด่าคืนแล้วไม่นายมึง เอา
หัวเราะสวัสดีออก้าสวัสดี
สวัสดีออก้า
ตามเราตายไปแล้ว
อ่าออก้าสำหรับ
ห่าง
สำหรับสำหรับคำคำเตือนก่อนที่จะอยู่ในที่นี้นะ
แพ้
นั่นไอ้เหี้ย
ไป
เขาไปแล้วเหี้ย
ลงไปอยู่ละ
คือคือผมผมกล้าบอกได้ตอนนี้เลยนะว่า ที่เขาเข้ามาเนี่ยแล้วเขาได้ยินเสียงเนี่ย เขารับไม่ได้วะเหี้ย
เมื่อกี้ผมกำลังบิดขี้เกียจแล้วผิดหรือเปล่าผมขอโทษที
เมื่อกี้กูอะไรอะบอกว่าเออเออเข้ามาในห้องเนี่ยพี่มีคำเตือนอย่างนิดเดียวนะเว้ย แล้วแล้วแม่งเขา แล้วแม่งเขาก็รู้แล้วว่าคำเตือนคือเหี้ยอะไรอะแล้วคือแบบเขาเขาหายตัวเลยไอ้เหี้ย
แมงโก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 ตึงตึง
มาจากไหนเนี่ย
มันบ้าอะไรกันไปหมดวะมันบ้าอะไรกันไปหมดเฮ้ย
Mango, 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 mango.
ดอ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 
Mango, mango, mango. Yes, yes, yes. ที่เสพยาบ้าฟรี yes.
บอกแล้วไม่ไหว
ร้องกูก็จะไม่ไหวแล้วกูกลับไปดูโพนี่ดีกว่า
นาน
ไปด้วยดิ
เดี๋ยวก่อน
มาลิตันโพฮี
โอ้ยเหี้ย